สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้ก็คัดไม้สวยๆนะคะ มาแบ่งปันให้ก็จะมีไม้กัดสีนะคะ ไม้เก่า ไม้ด่าง ไม้ป้ายนะคะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบหาเก็บสะสมได้เลย บอนสีนะคะจะเป็นไม้ประเภทไม้ใบไม้โชว์ใบนะคะ ในระหว่างการจัดส่งก็อาจจะมีอาการอย่างประเภทไม้ด่างนะคะ จะมีอาการช้ำน้ำหรือว่าขอบใบไหม้ ซึ่งเป็นธรรมชาติของไม้ด่างนะคะ ต้องขอแจ้งให้ลูกค้ารับทราบก่อนเนาะ ส่วนไม้กัดสีพวกนี้ค่ะ ก็จะถือว่าได้ไปสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุด แต่ก็ทุกต้นจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเราผ่านการขนส่งนะคะ การขนส่งนะคะ ก็จะมีทั้งผ่านความร้อนจัดในช่วงกลางวันค่ะ เพราะรถขนส่งบางทีนะคะ เขาก็จะต้องตากแดดแน่นอน อันนี้เราต้องเข้าใจเขาเนาะ แต่ว่าในการจัดส่งอะค่ะ รับประกันได้ว่าการแพ็คจะถึงลูกค้าค่อนข้างปลอดภัยเลย ของทางบ้านสวนอันดานะคะ จะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ลูกค้าสั่งซื้อ หนึ่งถึงสอง กระถางก็มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ เฉพาะคลิปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ สาม กระถางขึ้นไป จัดส่งให้ฟรีค่ะ ไม่คิดค่าส่งเนาะ ก็ของทางบ้านสวนอันดาแพ็คลงกล่องให้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ของบ้านสวนอันดานะคะ จะเป็นการชำระแบบการโอนเงิน จะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ รอบการจัดส่งนะคะ ขออนุญาตจัดส่งให้เป็นพรุ่งนี้เลย ไปรษณีย์ไม่หยุดนะคะ สอบถามแล้วไปรษณีย์เปิดทุกวันนะคะ แม้ว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ ไปรษณีย์บางพื้นที่นะคะ ก็เปิดทำการปกติทุกวันเลย ท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่มุมซ้ายล่าง หรือว่าแอดไลน์จากเบอร์โทรก็ได้นะคะ ท่านไหนที่ไม่สะดวกหรือว่าแอดไลน์ไม่ได้ก็โทรมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด สอง แปด สาม อย่าลืมแจ้งชื่อบอนสีและราคาด้วยนะคะ ส่วนท่านไหนนะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามารับชมคลิปของทางช่องบ้านสวนอันดานะคะ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนอันดาไว้นะคะ เพื่อได้รับชมคลิปหรือว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางบ้านสวนอันดา ในส่วนท่านไหนนะคะที่ต้องการสั่งซื้อ แล้วก็ต้องการได้เห็นคลิปก่อนใครก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสุดรัก สุดรักเนี่ยค่ะจะเป็นไม้ด่างที่ถือว่ามีความสวยมาก แล้วก็จะนิยมนะคะนำสุดรักตัวนี้นะคะ ไปผสมเกสรนะคะ เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆให้เกิดขึ้น ความพิเศษของสุดรักกระถางนี้นะคะ เป็นไม้ที่ผ่ามาแล้วได้แผลง จะมีแข้งมีกาบด้วยนะคะ ถือว่าแทบจะยังไม่มีใครมีจำนวนเลยนะคะ ไม้ตัวนี้แล้วก็ต้นนี้ด่างสวยด้วยค่ะ ด่างกำลังดี ดูแข้งเขานะคะ ลายด่างขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือความด่างของเขานะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูเนาะ นี่เลยค่ะ ด่างมาสวยๆ น่ารักแบบนี้เลย ต้นนี้มีหัวแล้วนะคะ อายุนานแล้วค่ะ โคนอ้วนๆแบบนี้เลย ดูขนาดด้านข้างนะคะ ไซส์โตมากๆค่ะ แล้วก็รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ เอาไปต้องเปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่เลยนะคะ สุดรักกระถางนี้นะคะ แผลงมีแข้งมีกาบ ให้ราคาที่ สามร้อย บาทค่ะ ไม้ถือว่ามีจำนวนน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่ผ่าแผลงมาได้นะคะ ก็วันนี้มีนำมาแบ่งปันให้แค่หนึ่งต้นเท่านั้นนะคะ ต้นถัดมาค่ะ ต้นนี้ก็เป็นไม้ที่มีแข้งด้วย มีชื่อว่าพรมณีนะคะ ชื่อเพราะชื่อดีเลยล่ะค่ะ เป็นไม้ด่างเปรอะๆนะคะ จะขึ้นริ้วลายคล้ายๆรุ้งเลย ทรงใบสวยนะคะ ไม้ตัวนี้แข็งแรง เลี้ยงนอกตู้ได้ดีด้วยค่ะ พรมณีกระถางนี้นะคะ ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วเลย ให้ราคาที่ สองร้อย บาทค่ะ ใบเขาจะแข็งก้านแข็งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แข้งเขาก็จะมีด่างเป็นริ้วๆขึ้นด้วย ถือว่าเป็นไม้สวยเลี้ยงง่ายน่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ ขนาดด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ รากทะลุนะคะ ยกให้ดูกันเลย ก็ถือว่าไม้มีความค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สีสันสวยมากค่ะ ออกแดงอมส้มๆเลยนะคะ ใบเขาจะออกสีเรียกว่าขึ้นเงาๆหน่อยนะคะ สำหรับพรมณีนี่ ดูความด่างนะคะ จะขึ้นเป็นริ้วๆ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ต้นถัดมาค่ะ มีชื่อว่าพรเจ้าสัว ใบนี้จะยังไม่เด็ดทิ้งนะคะ เอามาโชว์ให้ดูความด่างของเขาก่อน ก็เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบนะคะ เนี่ยค่ะ ลายด่างขึ้นมาแบบนี้เลย ก็พรเจ้าสัวจะเป็นไม้ที่ทำด่างสวยยาก ต้องแจ้งก่อนนะคะ ส่วนใหญ่จะได้พื้นเขียวกับด่างมานิดๆหน่อยๆ ต้นไทรค่อนข้างโตนะคะ รากทะลุกระถางแล้วด้วย สำหรับพรเจ้าสัวกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ เรามาถึงไม้เก่านะคะ ไม้เก่ากัดสีชินบัญชรค่ะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีบนพื้นใบเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ ตัดกับเส้นกระดูกจะขึ้นสีดำ เรียกว่าเป็นไม้ที่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ถ้าเลี้ยงทำฟอร์มกอได้นี่ยิ่งดีเลยค่ะ ชินบัญชร ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้ว ไซส์โตๆให้ไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ จ้ะ ต้นถัดมานะคะ นำโชคค่ะ เป็นไม้ใบกลมๆนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะป้ายแดงๆตรงนี้นะคะ ป้ายเขาจะไม่ป้ายมากนะคะ ไม้ตัวนี้ทำให้ป้ายได้ยากอยู่ ต้นไซส์โตเลยนะคะ สำหรับนำโชคกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นถัดมาค่ะ ไม้ด่างดำแดงนะคะ ไม้ด่างดำแดงนี่เป็นไม้ที่ถือว่าเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงแดดได้นอกตู้ได้ก็ดีด้วยค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าตุลาการ เป็นไม้ทรงใบกึ่งกลมนะคะ เรียกว่าเป็นทรงใบพัดดีกว่าเนาะ พื้นใบเขานะคะ จะสังเกตว่ามีสีดำปื้นๆขึ้นมาด้วยค่ะ ก็เป็นลักษณะความด่างดำของเขานะคะ ฟอร์มสวยค่ะ ไม้ต้นนี้มีหัวแล้วด้วย อายุมากแล้วด้วยนะคะ ตุลาการกระถางนี้ให้ราคาที่ สามร้อย บาทค่ะ มาถึงมณีจันทร์ค่ะ กระถางนี้ ลูกค้าเคยสอบถามว่ามีมณีจันทร์ที่มันด่างกว่านี้ไหม อ่า อันนี้นะคะ เอามาแบ่งปันให้หนึ่งกระถางค่ะ เดี๋ยวพื้นเขาก็จะกัดสีชมพูขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ ก็ต้นนี้ด่างเยอะเลย ฟอร์มก็ไซส์โตนะคะ สำหรับมณีจันทร์ด่างสวยกระถางนี้ ให้ราคาที่ สองร้อย บาทค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ แนะนำเอาไปเลี้ยงตู้นะคะ ถ้าเป็นไม้ด่างขนาดนี้ ต้นถัดมาค่ะ มีชื่อว่าซับพูนผลค่ะ ต้นนี้ด่างกำลังดีค่ะ เป็นผ่ามาจากแม่เดียวกันนะคะ กับต้นที่เป็นหน้าทองทอง ต้นนี้ก็จะติดทองส้มๆขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ทำหน้าด่างสวยยากค่ะ สำหรับซับพูนผลนะคะ ราคาไม่ได้แรงด้วยค่ะ หลอดใหม่ก็กำลังมานะคะ สังเกตว่าหลอดใหม่กำลังขึ้นมาอยู่ ด่างดีด้วยนะคะ ฟอร์มสวยๆค่ะ ขนาดล้นกระถางหกนิ้ว ซับพูนผลกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ สองร้อย บาทค่ะ ใบนี้เขาก็จะด่างเยอะนะคะ พื้นเขียวๆก็จะเปลี่ยนออกเป็นโทนสีดำๆนะคะ มาถึงเก้าทับด่างสวย ใบนี้เปิดใหม่มานะคะ ใบนี้จะยังอ่อนอยู่เพราะว่าเขายังกางใบไม่สุดนะคะ แต่ว่าด่างสวยมาเลย เปิดด่างเหลืองๆ พื้นใบก็จะกัดสีแดงนะคะ เรียกว่าแดงเพลิงนะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างสวย เดี๋ยวสะดือเขานะคะ จะแดงแป๊ดเลยค่ะ ไม้ต้นนี้มีหัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขนาดด้านข้างต้นไซส์ใหญ่มากๆเลย เก้าทับกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ไซส์ใหญ่คุ้มค่ามากเลยนะคะ มาถึงไม้ป้ายที่สวยตลอดกาลเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ชายชนป้ายแดงสวยๆ ป้ายทุกใบเลยค่ะ ฟอร์มใหญ่นะคะ ต้องขอแจ้งก่อนว่าไม่ใช่ต้นเล็กๆ อยู่ในกระถางขนาด หก นิ้วนะคะ ดูจากกระถางแล้วก็ฟอร์มด้านบนนะคะ ว่าใหญ่โตไปมาก เป็นไม้ที่สร้างหัวมีหัวแล้วนะคะ รับประกันได้ว่าไม้ไม่ตายแน่นอน ดูขนาดฟอร์มด้านข้างนะคะ ชายชนกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นไซส์ใหญ่คุ้มๆ เอาไปก็หล่อน้ำเลี้ยงนอกตู้ได้เลยค่ะ มาถึงต้นนี้ค่ะ ไม้กัดสีมีชื่อว่าซับมณีนะคะ ซับมณีนี่มีจำนวนน้อยนะคะในตลาด เป็นไม้ที่เดี๋ยวพื้นใบเขาจะออกแดงนะคะ แล้วก็กัดสีมีเม็ดขาวๆขึ้นข้างบนนะคะ เป็นไม้ที่ถ้าเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ สีจะยิ่งสวยมากเลย ฟอร์มไซส์ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ไม้สร้างหัวแล้วค่ะ ให้ราคาที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาถึงต้นถัดมาค่ะ มีชื่อว่าแก้วมณีนะคะ แก้วมณีนี่จะเป็นไม้ผู้ผสมคือลุงนมนะคะ เป็นไม้ที่กัดสีกัดสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะกัดแดงแทบจะเต็มใบเลยค่ะ อันนี้เราผ่ามาจากต้นแม่ที่ผ่ามาแล้วได้ด่างนะคะ ก็เอามาผ่าไล่ด่าง ต้องลุ้นดูนะคะว่าต้นนี้เขาจะติดด่างไหม เดิมเขาไม่ใช่ไม้ด่าง ต้นแม่คือต้นที่โชว์ขึ้นขวามือนะคะ จะได้ทั้งป้ายทั้งด่างเลย แก้วมณีฟอร์มสวยๆ กระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาถึงไม้ป้ายอีกตัวหนึ่งค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวป้ายแดงสวยๆขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือใบใหม่นะคะ ยังกางไม่สุดเนาะ ดูใบ โห ใบใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็ไม้นี่สร้างหัวแล้วนะคะ ลูกค้าได้ไปก็เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ ท่านที่ไม่ได้ใส่ตู้นะคะ ไม้แข็งแรงสร้างหัวแล้วแน่นอน ต้นไซส์ใหญ่มากค่ะ เพชรบ้านปทุมกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคากับไซส์คุ้มค่ามากเลยนะคะ มาถึงไม้สวยชื่อดีอีกต้นหนึ่งค่ะ มีชื่อว่าเรียกทรัพย์เป็นไม้ทรงใบออกจะกลมนะคะ เส้นกระดูกจะดำมากค่ะ ยิ่งโตเลี้ยงรับแดดดีๆนะคะ พื้นใบเขาจะออกเป็นสีแดงมากๆเลยค่ะ ใบจะค่อนข้างกลมแล้วก็หนานะคะ ใบขึ้นเงาด้วย เรียกทรัพย์ล้นกระถางหกนิ้วนะคะ ฟอร์มนี้ให้ราคาที่ สองร้อย บาทค่ะ ท่านไหนที่หาไม้เลี้ยงง่ายๆนะคะ ก็แนะนำให้เก็บเรียกทรัพย์อีกต้นหนึ่งชื่อดีด้วย ต้นถัดมาค่ะ ชื่อราหูล้อมเพชรนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นนะคะ พื้นใบเขาจะเปลี่ยนสีออกเป็นโทนดำๆอมม่วงเลยค่ะ แล้วก็เม็ดสีเขานะคะจะขึ้นเป็นสีแดงค่ะ ลักษณะเหมือนเรืองแสงได้เลยนะคะ ใบจะเงามันค่ะ ใบแข็งแรงก้านแข็งค่ะ ต้นนี้ฟอร์มสวยด้วยนะคะ ราหูล้อมเพชรค่ะ ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วให้ราคาที่ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็ไม้ป้ายอีกต้นหนึ่งนะคะ หนุมานประสานกาย ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วนะคะ ป้ายสวยๆ ลักษณะความป้ายของเขาก็คือ ป้ายจะออกสีเขียวๆนะคะ หลอดใหม่ มองเห็นแล้วนะคะว่าป้ายเขียวเยอะมาก ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วเลยนะคะ ต้นนี้ หนุมานประสานกาย กระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ อันนี้ยกให้ดูนะคะ ก็ขนาดกระถางตามที่แจ้งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะ ต้องขอแจ้งก่อน เพราะว่าการผลิตจากโรงงานในแต่ละรอบมันจะไม่เป๊ะเลยค่ะ มาถึงต้นถัดมาค่ะ เจ้าปอแก้ว ไม้ด่างลายปลาคาร์ฟนะคะ ความด่างของเขาก็จะเป็นด่างเปรอะด่างขาวขึ้นมานะคะ หลอดใหม่กำลังมาเลยค่ะ อันนี้อยู่ในกระถางขนาด หก นิ้วค่ะ เป็น เป็นเขาเรียกนะ กระถางขนาดที่ปากกว้างเลยค่ะ กระถางใหญ่ด้วย ฟอร์มล้นเลยนะคะ เอาไปนี้ต้องขึ้นกระถาง สิบ นิ้วไปเลย เจ้าปอแก้ว สวยๆ กระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นถัดมาค่ะ ด่างสวยๆ ด่างกำลังดีนะคะ อันนี้มีชื่อว่ากำปั่นทอง ใบนี้เปิดหน้าทองมาเลยนะคะ ใบนี้ก็ด่างสวยกำลังดีเลย กำปั่นทองนะคะ อยู่ในกระถางขนาด หก นิ้วค่ะ ไซส์ตามที่เห็นเลยนะคะ อันนี้จะไม่ได้ถ่ายใกล้ค่ะ ดูฟอร์มด้านข้างนะคะ ก็ระยะการถ่ายนะคะ นั่งถ่ายแล้วก็ไม้วางที่พื้นนะคะ กำปั่นทองกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ต้นถัดมาค่ะ อสงไขยป้ายสวยๆ ไม้มีอายุนะคะ ดูสังเกตจากการกัดสีที่ใบได้เลยค่ะ ยิ่งขรุขระเท่าไหร่ จะยิ่งแสดงให้เห็นว่าไม้ต้นนั้นอายุมากแล้วก็มีหัวแล้วนะคะ ต้นนี้ป้ายสวย ป้ายเขียวมาก เขียวเข้มเลยนะคะ ความป้ายของเขา หลอดใหม่ก็กำลังมานะคะ ฟอร์มด้านข้างค่ะ ประมาณนี้นะคะ อสงไขยให้ราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ต้นนี้ก็นะคะ สำหรับอสงไขยต้องเลี้ยงรับแดดดีๆนะคะ พื้นจะกัดสีชมพูสวยมากค่ะ มาถึงอสงไขยกระถางที่สองนะคะ เนี่ยค่ะ กัดสีกัดลึกมากค่ะ อันนี้ไม้มีหัวนะคะ ก็จะกัดสีลึกแบบนี้ ป้ายเขียวเข้มสวยมากเลย ดูใบนี้นะคะ จากที่พื้นใบเป็นเขียวอ่อนก็จะกัดสีมาแบบนี้ ฟอร์มด้านข้างนะคะ อสงไขยกระถางนี้ก็ให้ราคาเท่ากันนะคะ ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ไม้มีอายุนะคะ มีหัวสร้างหัวค่ะ ต้นถัดมาค่ะ อันนี้ถือว่าเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลย ต้นนี้มีชื่อว่าเมืองใหม่นะคะ สังเกตไหมคะ ยิ่งโตยิ่งสวย เส้นกระดูกสะดือจะแดงแป๊ด แล้วก็ขึ้นนูนมากเลยนะคะ เป็นเส้นแข็งมากเลย ต้นนี้ใบจะค่อนข้างหนามากค่ะ อันนี้เป็นหลอดใหม่ใบใหม่นะคะ ยังกางไม่สุดเลย เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนพื้นสีนะคะ เป็นสีเดียวกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ เมืองใหม่กระถางนี้นะคะ ปลูกตั้งแต่เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม้อายุปีกว่าแล้วค่ะ ให้ราคาที่ สามร้อย บาทนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ กว่าจะเลี้ยงมาให้ได้ขนาดนี้ แล้วก็อันนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ จะสังเกตได้ว่าใบเขาจะไม่ดก แต่รับประกันได้ว่ามีหัวแล้วแน่นอน แต่ว่าหัวจะขนาดไซส์ไหนอันนี้ไม่เคยรื้อดูนะคะ ก็เลยจะไม่ทราบ ต้นถัดมาค่ะ โวเคโนนะคะ ใบเงามันมากเลยค่ะ อันนี้ต้นไซส์ใหญ่เลยค่ะ ดูในแต่ละใบนะคะ ต้นใบนี้นะคะ เปิดหน้าด่างมาสวยมาก นี่ค่ะ ด่างแดงนะคะ แดงดำเลย ฟอร์มล้นๆกระถางหกนิ้วแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้สร้างหัวแล้วค่ะ โวเคโนกระถางนี้ ใครที่จะหาไปทำแม่พันธุ์นะคะ ให้ราคาที่ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ต้นใหญ่ล้นๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ต้อง เอ่อ เรียกว่าค้ำไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปมันจะจัดทรงถ่ายยากหน่อย ถ้าเราไม่ค้ำไว้ให้เขาเนาะ ก็ถือว่าเป็นอดีตไม้แรที่เคยราคาสูงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าใครมีกำลังเก็บได้นะคะ ไม้ราคาไม่แพงและเก็บได้เลยค่ะ ต้นถัดมานะคะ ต้นนี้มีชื่อว่านางสุชาดา อันนี้เป็นไม้ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนานมากค่ะ กว่าจะกัดสีชมพูขึ้นมาได้ขนาดนี้นะคะ ขอบเขียวๆสวย ใบนี้คือใบใหม่นะคะ หลอดใหม่สวยมาก แล้วก็พิเศษค่ะ มีหน่อขึ้นมาเช่นกันนะคะ อันนี้หน่อ หน่อที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นหน่อที่สอง ก็เท่ากับในกระถางนี้ได้ไปทั้งหมดสามต้นเลยนะคะ เป็นไม้แยกหน่อตั้งแต่เดือนตุลาค่ะ เราไม่ได้เพิ่งแยกแล้วมาขายนะคะ แยกไว้นานมากๆ ได้ไปคุ้มค่ามากเลย สำหรับนางสุชาดากระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะ พอดีหนูเพิ่งส่งให้ลูกค้า นางสุชาดากระถางนี้ถ้าลูกค้ารับนะคะ ค่าจัดส่งที่หนูต้องเสียคือ แปดสิบห้า บาท ต้องบอกก่อนว่าต้นโตมากค่ะ ต้นถัดมานะคะ ปราสาททองค่ะ เป็นไม้ที่กัดสีจะกัดขึ้นสีแดงเต็มทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ต้องไปเลี้ยงรับแดดดีๆหน่อยนะคะ พอดีต้นนี้เอามาจากจุดวางที่แดดน้อย พื้นใบก็เลยจะยังไม่แดงมาก ฟอร์มสวยๆล้นกระถางนะคะ ยกให้ดูเลย อันนี้รากเดินดีทะลุก้นกระถางแล้วค่ะ สำหรับปราสาททองกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นไม้ฟอร์มสวยนะคะ มาถึงไม้ด่างสวยๆหลากสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ารักเอยค่ะ รักเอยนะคะ ฟอร์มอยู่ในกระถางขนาด หก นิ้ว ต้นสวยล้นๆเลยค่ะ หน้าด่างแบบนี้นะคะ ให้ราคาที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดด่างสลับกันมานะคะ เป็นไม้ด่างป้าย ฟอร์มล้นกระถาง หก นิ้วไซส์แบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้สวยหลากหลายหน้า น่าสะสมอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าก็จะมีเปิดด่างเหลืองสลับกันเข้านะคะ ต้นถัดมาค่ะ สาวนครชัยศรี อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหน้าแดงสวยมาก ที่เห็นแดงๆอมชมพูนี่คือความด่างของเขานะคะ ไม้ด่างที่เป็นด่างสีนี้ ถือว่าทนทานแข็งแรงมากค่ะ ถ้าเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ก็จะไม่บอบบางเหมือนไม้ด่างขาวหรือด่างชมพูอ่อนๆนะคะ ต้นนี้ด่างสดมาก แล้วก็ใบใหญ่มากด้วยค่ะ สำหรับสาวนครชัยศรีกระถางนี้นะคะ อันนี้ปลูกตั้งแต่เดือนสามค่ะ สาวนครชัยศรีด่างสวยกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้จะเป็นหน้าเดิมของสาวนครชัยศรีเลยนะคะ ก็เปิดด่างมาแบบนี้ทุกใบเลยค่ะ นี้ให้เห็นรายละเอียดความด่างของเขานะคะ เป็นหน้าสดมากๆเลย ต้นถัดมาค่ะ ด่างสวยๆมาแบบนี้ค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ หลอดใหม่มาค่ะ ยังถือว่ายังไม่ได้กางใบเลยนะคะ แต่ว่าด่างสวยมาก ยอดมงกุฎนะคะ กระถางนี้ ต้นฟอร์มโตๆนะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ใบนี้ก็ไม่หลุดด่างนะคะ สะกิดด่างมาแบบนี้เลย อันนี้ถือว่าด่างกำลังดีนะคะ ไม่ด่างจัดมากๆ ก็มีลูกค้าสอบถามนะคะ ถ้าชอบก็เก็บสะสมเข้าได้เลยค่ะ ต้นถัดมาค่ะ คุ้มทรัพย์นะคะ เป็นคุ้มทรัพย์ป้าย ความป้ายของเขาก็จะเป็นป้ายเขียวๆนะคะ แบบนี้จะไม่ได้ติดป้ายมากค่ะ คุ้มทรัพย์เขาจะป้ายประมาณนี้นะคะ พื้นใบนะคะจะเป็นแดงออกอมส้ม ฟอร์มสวยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องจัดทรงค้ำก้านเป็นไม้ที่ทรงไม่สูงค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะคะ สวยมาก หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ดูฟอร์มเขานะคะ สวยมากๆเลย คุ้มทรัพย์ป้าย ให้ราคาที่ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ คุ้มนะคะ ไม้ปลูกตั้งแต่เดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางขนาด หก นิ้ว แต่ฟอร์มล้นมากค่ะ เอาไปลูกค้าต้องเปลี่ยนขึ้นกระถางประมาณ สิบ นิ้วนะคะ มาถึงต้นถัดมาค่ะ ไม้แรนะคะ อดีตแรราคาแพงมากค่ะต้นนี้ เป็นไม้ชมพูอมม่วงนะคะ เป็นความด่างของเขาเนาะ ต้นนี้มีชื่อว่ามณีสัตบรรณฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มณีสัตบรรณนะคะ ใบจะออกชมพูอมม่วงแล้วก็ขึ้นเงานะคะ ให้ราคาที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ฟอร์มจะล้นกระถาง หก นิ้วนะคะ อันนี้จะยิ่งโตน่าจะยิ่งเข้มยิ่งสวยขึ้นนะคะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบไม้ใหม่นะคะ ก็เก็บสะสมได้เลยค่ะ ต้นถัดมาค่ะ เศรษฐีเงินล้านค่ะ อันนี้ด่างมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ต้องบอกว่าเอาไปเลี้ยงรับแดดดีๆนะคะ รับแดดจัดเลย พื้นใบนะคะ จะเป็นสีแดงสดสวยมาก ตัดกับความด่างขาว ฟอร์มล้นกระถาง หก นิ้วนะคะ ต้นโตๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มสวยมาก เศรษฐีเงินล้านให้ราคาที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ดูรากนะคะ ยกให้ดูเลย รากเดินดีทะลุก้นกระถางไปเลยนะคะ เหลือแค่เอาไปทำสีนะคะ ให้ออกสีแดง ใบแดง ก็รับแดดในปริมาณที่มากหน่อย ช่วงนี้นะคะ เอ่อ ฤดูผันแปรมากเลยนะคะ แดดจะน้อยมากเลย ต้นถัดมาค่ะ นี่บอนกาบสวยๆต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าจตุรเทพค่ะ เป็นบอนเหลืองนะคะ เส้นกระดูกจะแดง ถ้ารับแดดดีๆนะคะ จะเปลี่ยนเป็นส้มๆออกมาเลยนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้ เป็นไม้ที่โตช้ามากๆเลยค่ะ สำหรับจตุรเทพนะคะ ให้ราคาที่ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เป็นไม้ที่สวยน่าเก็บสะสมมากนะคะ สำหรับต้นนี้ มาถึงต้นถัดมาค่ะ บัวสวรรค์ป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ป้ายแดงทุกใบเป็นไม้ที่ทำให้ป้ายได้ถือว่ายากเลยนะคะ นี้หลอดใหม่ใบใหม่มานะคะ ก็ป้ายแดงสวยมาเลย อันนี้ถ้าท่านไหนที่ชอบหน้าออกเขียวๆนะคะ ก็ให้อยู่ในที่แดดน้อยนะคะ ตัวอย่างตอนโตขึ้นนะคะ สีสดจัดมาก ถ้าท่านไหนที่ชอบให้สีสดๆก็เลี้ยงรับแดดเลยค่ะ พื้นชมพูจะขึ้นสวยมาก บัวสวรรค์กระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ต้นถัดมาค่ะ วันนี้มีมาให้กระถางเดียวนะคะ เพราะว่าไม้โตไม่ทัน ดารานพรัตน์นะคะ ต้นนี้ป้ายสวยมากๆเลยค่ะ ป้ายสวยทุกใบเลยนะคะ ก็ เอ่อ ราคานะคะ ไม่ได้แรงนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นไซส์เล็กลงนะคะ ฟอร์มไว้ที่กระถาง หก นิ้วนะคะ ไซส์ประมาณนี้ ตัวอย่างตอนโตก็จะขึ้นมาคล้ายๆกันเลยค่ะ สำหรับดารานพรัตน์กระถางนี้นะคะ ป้ายสวยมาก ให้ราคาที่ ส มร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ก็โตขึ้นนะคะ จะออกชมพูแดง สวยคล้ายกับตัวอย่างต้นแม่ที่ขึ้นโชว์มาเลยค่ะ มาถึงต้นถัดมาค่ะ ดาริกา อันนี้เป็นต้นด่างนะคะ เรียกว่าดาริกาเจนสองนะคะ ก็จะเป็นหน้าเรียกว่าชมพูแดงเลยนะคะ ปกติดาริกาเนี่ยค่ะ จะผ่าทำจำนวนให้ได้หน้านี้ยาก ก็จะเป็นหน้าเขียวขาวนะคะ อันนี้สังเกตสภาพดินเริ่มเสื่อมแล้ว เพราะว่าเลี้ยงนอกตู้นะคะ ไม้อายุนานมากค่ะ อันนี้ปลูกตั้งแต่ เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไม้อายุ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ ก็มีหัวแล้ว อันนี้เราเลี้ยงนอกตู้ไว้นะคะ สำหรับดาริกากระถางนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ให้ราคานะคะที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้เป็นหน้าสวยๆของเขาเลยนะคะ ก็ถือว่าได้ไปคุ้มค่าค่ะ เอาไปนี้ต้องเปลี่ยนดินหน่อยนะคะ เพราะว่าสภาพดินนานมากแล้วค่ะ ก็เริ่มเสื่อมอายุ ก็ถ้าเปลี่ยนใช้ดินใบก้ามปูนะคะ ใช้ใบก้ามปูมากหน่อยค่ะ ต้นถัดมาค่ะ วันพฤหัสป้ายนะคะ วันพฤหัสบดีป้ายนั่นเอง ลักษณะป้ายก็จะเป็นป้ายเขียวๆขึ้นอย่างนี้นะคะ เป็นไม้ที่ทำจำนวนยาก ก็เลยจะไม่ได้มีในท้องตลาดมากนะคะ เป็นไม้ที่ใบกลม ใบแข็ง ใบหนามากเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ต้นแม่ ให้ดูฟอร์มด้านข้างนะคะ ไซส์โตแล้ว ไม้อายุเกือบปีแล้วนะคะ สำหรับวันพฤหัสกระถางนี้ ให้ราคาที่ แปดร้อย บาทค่ะ ฟอร์มล้นกระถาง หก นิ้วไปมากนะคะ เอาไปต้องเปลี่ยนขึ้นกระถางไซส์ใหญ่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้สลับเลี้ยงนอกตู้กับในตู้นะคะ สำหรับวันพฤหัสบดีต้นนี้ มาถึงต้นสุดท้ายของคลิปค่ะ สีเลิกงามกัดสีแดงมาสวยๆ แทบจะเต็มใบแบบนี้เลยนะคะ ป้ายสวย ป้ายสีเหลืองมาแบบนี้ ต้นไซส์ใหญ่มากค่ะ อันนี้เรียกว่าต้องยืนถ่ายเลยนะคะ เพื่อให้เห็นได้เต็มจอ ไม้ต้นนี้นะคะ ถือว่าเป็นการแบ่งแม่พันธุ์เนาะ เพราะว่าหนูเพิ่งดึงใบออกสองใบ เพราะว่าตอนแรกเราจะผ่าหัว ต้นนี้หัวใหญ่แล้วนะคะ สำหรับสีเลิกงามกระถางนี้ให้ราคาที่ แปดร้อย บาทค่ะ ถ้าไม่ดึงใบออกถ้าจะขายนี้ที่จริงกระถางนี้อยู่ที่พันกว่าบาท อ่า ดูนะคะ มีหนึ่งหน่อนะคะ อันนี้คือหน่อนะคะ เราก็สังเกตที่โคนต้นค่ะ นี่ค่ะ มีหัวหัวใหญ่ด้วยค่ะ ถ้าผ่าก็ได้อีกหลายสิบชิ้นเลยค่ะ ขนาดฟอร์มด้านข้างนะคะ ไซส์โตๆแบบนี้เลย ก็ถ้าลูกค้านี่ค่ะ รากเดินทะลุกระถางพร้อมเปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ได้ต้นนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย ท้ายคลิปวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทางบ้านสวนอันดา แล้วก็การกดไลค์ การคอมเมนต์นะคะ ถือเป็นกำลังใจให้กับทางบ้านสวนอันดาได้ทำคลิปอีกช่องทางหนึ่ง วันนี้นะคะ ต้องขอลากันไปด้วยสีเลิกงามกระถางนี้นะคะ มีโอกาสนะคะจะคัดไม้สวยๆมาให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ